จ้ะสวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วเด้อจ้ะ ต่อกันต่อกันค่ะเลาะไปเรื่อยๆ ตรงไหนมี เหมือนจะมีแล้วก็แวะจ้ะ นี่เด้อจ้ะป่าเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็จะให้พี่น้องชมบรรยากาศไปนำจ้ะ แล้วก็ ดูเห็ดไปด้วย เก็บผลไม้
เดินง่าย มันไม่ต้องขึ้นเขา
จ้ะโอ้ยเดินแบบชิวๆเลยแหละ
อืม
ขนาดขึ้นเขาบ้านหนูหนูก็ยัง แวบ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 เร็วมากพี่น้องบอก
อืมก็ขี่เร็ว
คนเร็ว เห็นเอียงก็เก็บไปเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดเห็นผลไม้ก็เก็บผลไม้จ้ะ ทำคลิปผสมผสานกันไป เพราะว่าพาพี่น้องมาเที่ยวน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม
พาพี่น้องมาเที่ยวด้วยกัน ชมบรรยากาศบ้านเพิ่นเป็นน้ำจ้ะ ครั้งแรกเด้อค่ะที่มาเดนมาร์ก
โอ้โหแล้วใส่รองเท้านี่
โอ้ไม่เป็นไร มันมันอันนี้เหรอ
มันมีรองเท้าที่มีบูทอะ
หนูมีในรถเหมือนกันแต่ว่าแฟนหนูยังไม่ตื่น อันนี้มันต้นอีหยังนี่
รองเท้าคู่เล็กๆของพี่เอง
นะอันนี้มันกินได้บ่นี่
ก็ได้ไม่เคยกิน
<laughs> กินหมดทุกอย่าง <laughs> หนูกินหมดทุกอย่างค่ะ ไปจ้าพี่น้อง จำเจ้าถิ่นไปค่ะ
มันก็กินด้วยค่ะ
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น อยู่นอร์เวย์เจ้าป่า อันนี้ก็อยู่เจ้าถิ่น <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย เข้ามาก็เหมือนจะอุดมสมบูรณ์ป่านี้ มีความรู้สึกเห็นเห็ดละ เห็นเห็ดอีหยังนะเห็ดไตเบื่อ นี่เนี่ยเจอแล้วพี่บอลพี่ปอนพี่ปอนมาแล้วก็เจอ
โอ้ยตาดีแท้น้องตีอุ้ย
มาแล้วก็เจอจ้า
นี่จัดสะดุด
เห็นไหม มาแล้วก็เจอค่ะ โอ้ย
พี่ถ่ายได้ไหม
ตัดทายได้หนึ่งตัดขา นึกว่าเห็ดเห็ดหิน เห็นหินนึกว่าเห็ดจ้ะ พี่ฟอนบอกให้เดินข้างทาง แล้วเลาะไปเรื่อยๆ อืม
เราไม่ได้เห็นเราก็ขอถ่ายเขาถ่าย
จ้าอุ้ย นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นแล้วจ้ะอุ้ยขาวจั๊วจั๊ว
อืม
ขาวจั๊วจั๊วจ้ะ
น้องตีตาดี
ตาดีมาก เมื่อกี้กำลังลำมาเลย
กำลังไอ้นี่เลยนะว่าว่าเหมือนอะไรนะ
ตามเจ้าป่า
กำลังเห็ดป่าอะไรน่ะ
ตามเจ้าป่ามาค่ะ นี่ค่ะ ไปต่อจ้า มาอีก มันน่าจะมีอีกนะ
ลอยด้วยเอ้ยขูด
จ้ะ
เอ้ย มันไปวางอยู่บนบานแล้วอ่ะ
ได้ เห็ดเกาลักจ้ะ แต่มันบานแล้วไม่เอา
เออมันบาน
ไปไปต่อค่ะ โอ้ยตื่นเปลวแล้ว
นี่เพิ่งเนยเดี๋ยว
โอ้นั่นเป็นเนยเต็มเลย
พี่จะใส่ตะกร้าพี่เป็นขวัญตะกร้ามั้งค่ะ
ตะมุตะมิเลยค่ะ ตะมุตะมิ
อันนี้ดูดิตัวนี้มันกินเห็นไหม
จ้ะมันชอบ เอาแบบดับอีกแล้ว ดับเลยว่าอันนี้
ตะกร้าเราเป็นสองตะกร้ากันนะคะ
ค่ะ
เนยเราก็เอาแล้วเขาบอกว่ามันอร่อย
มันอร่อย แฟนหนูก็ชอบกิน
แต่ว่ามันกินชอบเลย
ชอบค่ะ
เราเลยเก็บ
เก็บไป
กิน
ใช่ เราเข้ามาแล้วค่ะในป่า
นั่นค้างอีกแล้ว
ค้างอีกแล้ว
อ๋อมันเป็นเพราะไอ้นี่จอนบอกว่าเราไปใส่นี่มันใหญ่เกิน
อะไรอ่ะ
ที่ว่าน้องตีบอกให้
ออกแล้วนี่เต็มเลย เต็มเลยค่ะตะมุตะมิด้วย
อ๋อไอ้ดอกเนี่ยนะเออนี่มันก็อร่อยอยู่
จ้ะ อร่อยแฟนหนูก็ชอบอยู่ แฟนหนูชอบอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้มันบานแล้วไง
จ้ะนี่ไงตรงนี้ ดอกหนึ่ง อุ้ย มองแทบจะไม่เห็นค่ะ
เออถ้าสมมตินี่
ตะมุตะมิอยู่ ดอกเล็กๆก็มี
อย่างเงี้ยเอาอยู่อย่างเงี้ยมัน
ดอกเล็กๆก็มี แต่ว่าไม่เอาค่ะ มันเล็กเกินนู่นค่ะพี่พรจะเหยียบแล้วพี่พรจะเหยียบแล้ว จะเหยียบแล้ว
ไหนว่าตาพี่ไม่เห็นเลยเหยียบไปแล้วสิ
นี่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  เหยียบแล้วนี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ยหัวหักก็มีค่ะ โอ้ยนั่น
โอ้ยตา
ว้าย
คือตาดีแค่นะ
ดูสิดู
ถ้าอย่างเงี้ยเอาอยู่มัน
หนูก็กินอยู่
เมื่อกี้มันบานเลย
จ้ะนี่ตะมุติมิเต็มเลยค่ะ เห็นไหมหนึ่งสอง
เออ
สามนี่
นี่ เอาพี่เก็บไว้
เล็กๆนี่พี่พรเก็บ
เราติดถ่าย
จ้ะ ว้าเป็นเป็นกลุ่มเลย
ถ่ายเลยเหรอ
จ้ะ เรียบร้อย โอ้ยมันก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงมันหัวตะเมาะตะแมะอยู่
เออไอ้นั้นกินเด็ด
อืม นางทาก
มันมองไม่ค่อยเห็นนะไม่ต้องโฟกัส
ใช่มันดำ มันดำ
ถ้ามีนอนแล้วแน่นอน
โอ้สวย
อะไรนะโปรตีนโอ้โหอันนี้เนี่ยหืม
สวยมากค่ะตัดขาไหม
เออโปรตีนเลยแหละ
ไหนขาหนู
เอาพี่ถ่ายให้
จ้ะ โอ้โห สวยค่ะ
เอาไหนบอกชาร์จแล้ว
ฮะ
แบตอะ
แบตมีอีกแบตหนึ่ง
อ๋อ
แบตมันรวนละไอ้แบตมันนั่นนี่แหละแบตมันจะหมดละมันหมดง่ายช่วงนี้
นั่นแหละมีนอนนั่นแหละ
นี่
แน่นอน
แน่นอนจ้ะ
นี่ยังสวยเลย
สวยปะ เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน
อย่าไปกลัวโปรตีนนะคะ
ไม่กด
อร่อย
อืมโปรตีนนั่นแหละ
อืมอย่างดี
แซ่บ
บางคนดัดจริตดิ
อืม
<laughs> นอนไม่เอา
โอ้ยนอนใช่ไหม โอ้ยก็
ว้าวแล้ว
ปลาร้านี่แหละตัวแสบเห็นไหม
เนาะอืม
นอนกินได้คนก็กินได้
ใช่
เห็ดอะไรนี่ ทำไมเป็นอย่างนี้คะ พี่พอมาดูเห็ดอีหยังนี่ เห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ดู มันเป็น มันเป็นตาพี่พี่พรเหมือนเจลลี่เลย มันกินได้ใช่ไหม เดี๋ยวไปเลย จ้า อ๋อนี่ค่ะ เห็ดเห็ดแปลกๆนี่ค่ะ ไม่เคยเห็นจะเอาไปก่อนเนาะ จ้าอ๋อ เจออีกแล้วจ้า สวยๆ มีนางทากรออยู่ ข้าวปลากับหอมทุเรียนเนาะจ้ะ
ไปดูตรงโน้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมานี่
จ้ะ
นี่แหละป่านี่แหละที่เขาบอกอุ้ยนี่ไง
นี่เห็ดอีหยัง
น้องตี
จ้า
นี่นี่
อะไรอะ
ดอกสวยเลยนี่
อะไรอะพี่
นู่นข้างหน้าด้วย
อะไรอะเขาเห็ดอะไร
คุณฝา
ผึ้งหวาน
นี่
ป๊าด พี่น้อง โอ้ยพี่บอยพี่พรหนูว่าหนูเราเลาะแถวนี้เนาะ
พี่น้องพี่น้อง ก็เลาะไปนู่นก่อนแล้วเรามานี่
จ้ะ ป๊าด
เราเดินลง
พี่น้อง
เราขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยลง
สะออน
มาเก็บนี้ด้วย
เก็บเลยจ้าพี่พรเก็บเลยค่ะ
ให้น้องตีแหละ
หมอพี่พรเก็บ หนูก็จะเลาะ
เดี๋ยวเลาะไปนู่นเลาะไป
จ้ะ นู่นเห็นละโงกดอกหนึ่งอยู่นู่น
อือดูสิน้องตี
นี่ จ้ะ โอ้โหสวยค่ะนี่ก็ดอกหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้กินได้เห็ดเกาลัด
อ๋อเห็ดเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะตัดขาค่ะวันนี้ดอกหนึ่งเจอแล้วจ้าพี่พร อยู่ใกล้ๆกัน เจอแล้วพี่พร เจอแล้วเจอแล้ว จ้ะนี่จะมุจะมิเลยจ้ะ เมื่อกี้ดอกกลางสวยๆ โอ้โหไม่มีหนอนเลยค่ะ จุมุมาก
แช่แข็งไปไว้ให้คนนอร์เวย์ไหม
ได้ มันจะไปถึงง่ายไหมล่ะเราจะไปเรื่อยๆจ้ะโอ้
มานะ เอาแล้วนะ
จ้า
เก็บเลย
จัดเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดไอ้นี่
คิดว่าอันนี้ไหม
เห็ดอะไรนั่นเลย
เห็ดอันน่ะ โอ้ย
แต่ตะกร้าพี่มั่งนะเดี๋ยวหนัก
จ้ะจ้ะนี่ดูดูดูนี่ก่อนเปิดดูนี่นะ
ไหน
นี่นี่ นี่จ้ะอ๋อมันเป็น
เยื่อมันเชื่อ
อะไรจ้ะ โอเค นี่เจอแล้วพี่พรเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วสวยๆค่ะ อู้อู้อู้อุ้ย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  ว้าวว้าว อู้จมูกจิมิจมะ อุ้ย โอ้ยเสียงแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พูนงามคักเด้อเจออีกแล้วเอ้า มี เจอแล้วค่ะ
ได้สี่ดอก
อู้ เฮ้ย ไม่น้อยหน้ากันเด้อจ้า อุ้ยจมูก ไหม โซ่หลายพี่น้องปะ มันมาแล้วพี่น้องพี่พรบอกว่าเห็ดอยู่ข้างบนเจออีกแล้วเจออีกแล้วหนึ่งดอกเจออีกแล้ว
ดอกสวยๆเลย
เจออีกแล้ว โอ้ย
ตะโกนเลยไม่เป็นไร
โอ้ยยยยย
เราอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยิน
โอ้ยพี่น้องมันจะหนอกงามงามงามอย่างในหัวแหวงไปแล้วจ้ะนางทาสเรียบ
เนี่ยมีคนเก็บเห็ดเอ้ยกินเห็ดแล้วไงเก็บเก็บดะแล้วเห็ด
จ้า
อุ้ยหมดเลยหัว
โอ้ยนี่
หัวหลุดเลย
โดนไปแล้ว ตัวเล็กน้อย นางถาดกับบ่เรือ
หล่นหัวหลุดเลยเสียดาย
นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวพี่พร
มาพี่ไทยฮะ
ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ยตื่นเตลว ตื่นเตลวแห้งจ้ะ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้บ่โอ้ยบ่ได้จ้ะ เจอทั้งทีก็เน่าไปแล้วเจอแล้ว นี่ โอ้ย หัวหลุด โอ้ยสมพอเป็นเก็บคักเก็บ จ้า นี่ สมพอพันเก็บคักเก็บแน่เนาะมันอยู่ตรงเสียดีเองพี่น้องเอ้ย โอ้ยกระโดเกเดเนี่ยจ้ะ สองดอก เจอแล้วสองดอก อืม เกือบปท่านนอน นี่ดอกนึงอยู่นี่พี่น้อง มันจะคันกล่องเร็วจ้ะยามพี่น้อง ลายตา โกโปรกับว่าใช้ว่าจะ เซฟสายตาพี่น้องเด้อจ้ะ บางทีหันเร็วเนาะพอเห็ด สาวน้ำเห็ด เดินเขานี่ ก็หอบเลยจ้ะเดินเขาโนเวย์ดูล่ะ หอบแหกๆ กล้องเอาอีกแล้ว เราไปตั้งค่าใหม่ โอ้เจอแต่เห็ดอันนี้จ้ะ นี่
แล้วนี่มันจะหมุนยาก
ฮะ ไป
ไม่
ไปข้างหน้าป่ะ
ไม่ไม่ หวาน
เห็ดผึ้งหวาน
หวานเลย
จ้ะ โอ้ยนี่เจอแล้ว เจ้าโคเจเคกระโดเกเด นี่ กระโดเกเดจ้ะเอา เอาโอ้ย มีนางทากด้วยโอ้ยตัวเบลเลอร์เธอเลย นี่ค่ะ จะนุจะมิจะมะ จะมุจะมิจะมะออกแล้ว นี่ ไปไปต่อเฮา อุ้ย ป่าตรงนี้มันชื้นๆค่ะ อันนี้ดิแม่นบ่ผึ้งหวานจ้ะโอ้ยผึ้งหวานพี่น้อง ปาดขา ออกไล่ทางตัวนี้เนาะ จ้ะ ผึ้งหวานออกลายทาง เดี๋ยวเอาตะกร้าให้เบิ่งก่อนจ้ะ มีแต่เห็ดผึ้งล้วนๆ อุ้ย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 เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะเนี่ยอันนี้แม่นจ้ะอันนี้กินได้จ้ะนี่อันนี้อันนี้อันนี้จะมุจะมิเลยอันนี้กินได้นะคะอันสีเท่าๆนั่นถ้าบอกกินจ้ะคิดว่าเจอแล้วโอ้ยเท่าเท่าแล้วเท่าแล้วก็บ่เอาจ้ะไว้เป็นเชือกนี่ได้ได้อยู่แต่ขากวางๆในจังหน่อยก็สร้างมันเนาะเนี่ยมาอีกก่อนจ้ะพุ่นนะข้างหน้าเห็นเจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปไปต่อไปต่อข้างหน้าจึงครึ่งอยู่พี่เดพี่น้องค่อยมาค่อยๆมาเอ้ยค่อยค่อยๆเห็ดผึ้งอีหยังเห็ดผึ้งบานบ่มันคือขาหน่อยๆอย่างข้างหน้ามันบ่นั่นจ้ะบ่แม่นเห็ดอีหยังเห็นบ่บ่แม่นจ้ะเห็ดผึ้งผึ้งเกาลัดหรือผึ้งเลือดนี่บ่รู้คือกันจ้ะอู้นี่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 เจอแล้วพี่น้องอู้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกินโดนกินอุ้ยแต่เสียดายดิเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เสียดายเนาะโอ้ยเฮ้ยเนี่ยตัวนี้กินจ้ะเจอแล้วเจอแล้วเห็ดได้อย่างบุผึ้งเลือดบ่ผึ้งเลือดมันชอบออกในหญ้าเนาะพี่พรเนาะเจอสามดอกผึ้งเลือดแวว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 พี่น้องเห็นชัดบ่จ้ะโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วสามดอกนี่ดอกหนึ่งจริงจริงเจออีกแล้วขาขึ้นยาวแถบอันนี้ <laughs> ขาเงาคักนั่นปาด จ้ะ มีอีกไหมน่าจะมีอยู่เดี๋ยวหาก่อน หาหมูหาพวกก่อนเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตัดขา นาทีนี้เอาเห็ดก่อนเด้อจ้ะ นาทีนี้เอาเห็ดก่อนจ้ะ ปาดนี่ โอ้ยพี่น้องบ่เห็นน้ำตีได้นี่ เนาะ กล้องก็คือเป็นจังสีเนาะเออ ใช่แน่ อย่าว่าลีลาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเห็นไหมจ้ะเบิ่งแดด อู้น่ะตีเจออีกแล้วพี่น้อง นะหันหลังให้กล้องก่อนจ้ะ
หวานมันออกไม่เยอะ
จ้ะ
แต่ที่หนูมันออกไม่เยอะ
มันออกไม่เยอะเนาะแต่มันก็พอได้เก็บอยู่
เยอะอยู่เลยเป็นตะกร้าไม่เยอะ
โอ้โห แต่อันนี้หนูว่าเยอะนะ
จานนี่ยังเยอะนะเนี่ยแต่ว่าก็เยอะ
จ้ะ พึ่ง สวยๆ อืม นี่จ้ะ จ้ะ นี่ ได้อยู่เด้อตีกับหมานอยู่เด้อ เห็นบ่ บ่เสียชื่อเสียง ตีมือสังหารเห็ดอยู่เด้อจ้ะ ลองตัดขาไว้นี่เลย อันนี้เป็นเชื้อราเห็นบ่ ตัดทิ้ง เดี๋ยวต้องไม่เต็มกระเป๋าเต็มกระป๋องเรา ว้าย ขามันตีก็เอาได้จ้ะ หนูว่าไปเฮ็ด แกงเขียวหวานแซ่บ แต่บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะ ถ่ายแต่ตอนเฮ็ดเอาจ้ะ นี่ อืม จ้ะอ๋อจ้ะ ตะกร้าเฮ็ดตี ได้หลายอยู่เด้เห็นว่า ตีกับหมานอยู่เด้อ ไปแยกก่อนจ้ะ แยกเห็ดอันนี้กับเห็ดอันนั้นออกจากกันก่อน จ้าป้าไอ้ป้าพี่ ป้าเพิ่นปะ ลกเอิญพี่พรป้าไปแล้ว นี่จ้ะ ป้าค่ะเดี๋ยวตีก็จะขอตัวไปก่อนเด้อจ้ะ คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตีกับพี่พรน้ำเด้อจ้ะ ตะลุยตะลอนบายพี่พรเนาะจ้ะเนาะ ช่อง Chutikan Channel จ้ะ เนี่ยเห็นบ่งามเดี๋ยวใจยังซีเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะไปหาพี่พรก่อนค่ะ ชุบ นี่คลิปนี้ไปกันจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถมก่อน ถมไปก่อนค่ะ ดูค่ะผักเสียนฝรั่งงามงามพี่น้อง กำลังออกจ้ะปีหน้าจะขึ้นกอใหญ่เนาะ